ครับกลับเข้าสู่ช่วง The Investor นะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับนักลงทุนสาย VI ชื่อดังท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคนที่มีชื่อเสียงในโลกของไซเบอร์ออนไลน์มากนะครับ พี่นิ้วโป้ง หรือคุณอาทิตย์กิรติพิชครับ สวัสดีครับ พี่นิ้วโป้งครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับพี่นิวโป้งนะคะ
ครับสวัสดีครับ
เข้าสู่รายการ Stop Loss ค่ะหลายคนก็คุ้นหน้าคุ้นตาพี่นิวโป้งนะคะ
ครับ
เพราะว่าพี่นิวโป้งเองเป็นนักลงทุนสไตล์ VI แบบเน้นคุณค่านั่นเองนะคะ
ครับ
หลายคนสงสัยค่ะพี่แมนว่า
ครับ
เอ๊ะทำไมพี่นิวโป้งเนี่ยถึงเลือกสไตล์การลงทุนเป็นแบบ VI ทั้งที่จริงๆแล้วในตลาดหุ้นเนี่ยมันมีหลายแนวมากเลยค่ะ
ครับ ก็ เดี๋ยวเล่าเท้าความนิดหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ว่าเริ่มลงทุนครั้งแรกเนี่ยเมื่อตอนปี 2544 นะก็คือประมาณ
ค่ะ
13 ปีที่แล้ว
อืมครับ
นะครับ แล้วก็เผอิญตอนนั้นเนี่ยเรียนจบปริญญาโท
ครับ
ที่มาคือเรียนจบปริญญาโท แล้วก็ตอนเรียนจบปริญญาโทเนี่ยเรา background ปริญญาตรีเป็นวิศวะ
ค่ะ
อืม
แล้วพอเรียนจบโทเนี่ยก็ไปเรียนวิชาสายการตลาดการเงินอะไรต่างๆ แล้วก็ชอบวิชาทาง investment มาก
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหตอนนั้นตลาดหุ้นช่วงปี 2544 เนี่ยมันเป็นช่วงที่ออก sideway แล้วก็อยู่ค่อนข้างต่ำ
Sideway อืม
PE ตลาดประมาณ 7-8
อืม
ค่ะ
เท่าแค่นั้นเอง
ครับ
แล้วก็จุด trigger ที่ทำให้ตัดสินใจลงทุนเนี่ยคือได้อ่านหนังสือดรนิเวศ หนังสือตีแตกนะ
อืมครับ
ค่ะ
ครับเวอร์ชันปกสีฟ้า
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็เล่มนั้นเนี่ยผมไปอ่านจำได้เลยว่าไปอ่านที่ร้านหนังสือตรงห้างเยาฮันนะครับ
ครับ
ค่ะ
<laughs> อาจจะจำได้หรือเปล่า
ได้ซื้อกลับบ้านไหมคะ
ซื้อกลับบ้านครับ แล้วก็ประทับใจมากเพราะว่า
ค่ะ ประทับใจมากนะคะ
หนังสือเล่มนั้นเนี่ยคือบอกว่าถ้าคุณอยากจะรวยเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องลงทุนทำธุรกิจด้วยตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณสามารถเลือกที่จะลงทุนในกิจการที่ดีในตลาดหลักทรัพย์ เพราะการซื้อหุ้นคือการซื้อกิจการ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อ
ครับ
13 ปีที่แล้วเนี่ยไม่เคยมีใครพูดคำนี้
ไม่เคยมีใครพูดถึงแนวทางแบบนี้เลย
อืม
ไม่มีครับในตลาดหุ้นเนี่ย
ครับ
concept แบบนี้ผมคิดว่าดรนิเวศเอามาเป็นคนแรก แล้วก็หนังสือตีแตกก็ถึงได้เป็นหนังสือคลาสสิกติด
ค่ะ
ครับ
top 100ของหนังสือ investment ต่อเนื่องมา 13 ปี
ก็เป็นหนังสือที่ทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยรู้จักดรนิเวศนะคะว่า
ใช่
ใช่
เป็นปรมาจารย์ด้านการลงทุนแบบ VI
คนแรกๆเลยใช่ครับ
ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็จุดนั้นเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็โดยพื้นเพเนี่ยครอบครัวทำธุรกิจอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะนั้นเลยมีความเชื่อว่าถ้าลงทุนหุ้นคือการซื้อกิจการ แล้วก็วิธีแนวการลงทุนแบบ value investing เนี่ย
ค่ะ
เลือกการลงทุนเนี่ย ยึดโยงกับธุรกิจจริง
ค่ะ
อืม
concept มัน basic คือรายได้เพิ่มกำไรเพิ่มปันผลเพิ่มเนี่ยซึ่งมันยึดโยงกับธุรกิจจริง
อืม
ถ้าในระยะยาวธุรกิจรายได้เพิ่มกำไรเพิ่มปันผลเพิ่ม ราคาหุ้นมันจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากขึ้น หลักการพื้นๆมันประมาณอย่างนี้
อืม
ค่ะ
ครับ
อืมครับ
แต่ตอนนั้นพอเริ่มลงทุนปุ๊บเนี่ยคือหนทางก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ
ครับ อ๋อแน่นอนครับ คือปี 2544 เนี่ยผมจำได้ว่าผมเข้าประมาณสัก เดือนมิถุนาโดยประมาณ
ค่ะ
เข้าตลาดปุ๊บเนี่ยจบสิ้นปีเนี่ยผมปีแรกเนี่ยนะติดลบไป
ค่ะ
38% ถาม
อืม
อืม
ว่าทำไมผมทำผิดพร้อมกันเนี่ย3อย่าง
ค่ะ
ครับ
อย่างแรกเนี่ยผมซื้อหุ้นตัวเดียว
ครับ
ซื้อหุ้นตัวเดียว
ซื้อหุ้นตัวเดียวครับ
ไม่กระจายความเสี่ยงนะคะอันนี้
ไม่กระจายความเสี่ยงซึ่งผิด
ครับ
ข้อผิดพลาดในด้านแรกนะคะ
ใช่นะครับแล้วก็สองคือผมซื้อไม้เดียวเลยซื้อด้วยเงินซื้อทีเดียวไม่ได้แบ่งทยอยซื้อ
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วควรจะ
คืออยากได้ก็ซื้อเลยแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ซื้อเลยซื้อทีเดียวจริงๆแล้ว
ตอนนั้นมีความรู้อะไรหรือยังครับ
มีแล้วครับแล้วก็
มีแล้วด้วย
ค่ะ
ราคาที่ซื้อเนี่ยสมมติยกตัวอย่างเป็นหุ้น A แล้วกัน
อ่าครับ
ค่ะ
หุ้น A ที่ซื้อเนี่ย ผมตอนนั้นผมใช้ DCF เลยนะใช้ Discount Cash Flow เลย
ค่ะ
อืมครับ
นะแต่ว่า
ดูมาอย่างดีเลยค่ะ
ใช่วัดมูลค่าหุ้นแต่อย่างว่าคือทุกอย่างมันใส่ assumption
อืม
อืม
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเรามีความเชื่อ
ครับ
มากๆว่าไอ้ที่เราทำเนี่ยมันถูกต้อง
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นก็ยังหนุ่มกว่านี้เยอะนะครับ
อืม
ค่ะ
เมื่อ 13 ปีที่แล้วปรากฏว่า วัดมูลค่าออกมาเนี่ยมันได้ 7 บาท
ค่ะ
อืมครับ
ผมเข้าซื้อที่ 5.00
อืมครับ
ค่ะ
โอ้โหมอสต้องเยอะมอสเกือบ 40% แสดงว่าเฮ้ยอย่างนี้มันควรจะไปมากกว่านี้อีกเยอะ
ครับ
อืม
นะครับก็เลยซื้อครั้งเดียว
อันนี้คือข้อที่สองค่ะ
นี่คือผิดข้อที่ 2ซึ่งจริงๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมชอบหุ้นตัวไหนนะครับอย่างน้อยผมซื้อ3ครั้ง
ค่ะ
อืมครับ
จะไม่ได้ซื้อด้วยเงินครั้งเดียวกับกฎข้อ
ข้อที่สาม
3 คือ ใช้เงินสดทั้งหมดซื้อ
ใช้เงินสดทั้งหมด
อืมครับ
ปี 2544 เป็นปีที่ผมรู้จักแฟนเป็นครั้งแรก
ซื้อ ค่ะ
ช่วงนั้นนะครับแล้วก็เริ่มเก็บเงินแต่งงานตั้งแต่ช่วงนั้นเลย
ครับ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันแฟนก็อัปเกรดเป็นภรรยาแล้วนะครับ
ค่ะ
อ๋อคนเดียวคนเดิม
คนเดิมก็ยังเป็นคนเดิม
คนเดิมด้วย
อันนี้เป็นข้อผิด
ครับ
นะครับ
พลาด
อันนี้เป็นข้อผิดพลาดผิด3อย่างปุ๊บปรากฏว่าโชคร้ายซ้ำคือเดือนตุลาเนี่ยมีเครื่องบินชนตึก
ค่ะ อ๋อ
อืมอ่าครับใช่
เคสนั้นแล้วก็หุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่สุดท้ายแล้วมัน growth ไม่จริงสิ่งที่ผมคิดมันไม่เกิดขึ้น
อืม
ครับ
แล้วก็เลยราคามันก็เลยลงไปเยอะแล้วก็ ต่ำสุดที่มันไปเนี่ยรู้สึกจะเป็นเกือบ4 บาทคือ 3.8 อะไรอย่างนั้นนะครับ3 บาทกว่าๆอย่างนั้นนะแล้วก็
ค่ะ
คาอยู่อย่างนั้นเนี่ยติดลบอยู่ปีที่1ติดลบ
ครับ
ปีที่2ติดลบปีที่ 3เริ่มคืน
ครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เรียนรู้ระหว่างทางคือหุ้นตัวนี้จ่ายปันผลปีละ2ครั้ง
ค่ะ
อืมไม่คัดล็อตด้วย
ซึ่งตอนนั้น ไม่ cut loss ครับ
ไม่คัดด้วย
ไม่ cut loss
คือ มาเรียนรู้ว่าจ่ายปันผลก็ต่อเมื่อติดไปแล้ว
เมื่อตอนก็ติดไปแล้ว
นักลงทุนหลายคนก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน
อืม
นะ
แล้วก็กลายเป็นว่าอ๋อเฮ้ยหุ้นตัวนี้มันจ่ายปันผลนะมันตีเช็คให้เราปีละ2ครั้งนะ
อืมครับ
ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับระหว่างนั้นเนี่ยยิ่งเครียดก็ยิ่งอ่านหนังสือ
ค่ะ
ก็เริ่มไปอ่านหนังสือมากเนี่ยซึ่ง วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยบอกว่า
ครับ
คนที่จะมาลงทุนในตลาดทรัพย์เนี่ยถ้าสมมุติว่าทนเห็นหุ้นตัวเองลงไป 50% ไม่ได้เนี่ยอย่ามาลงทุน
อืมครับ
ค่ะ
ผมบอกโหเฮ้ยตอนนั้นผมยังลบแค่ประมาณ38เอง
อืมครับ
ยังลบได้อีก
เหลืออีกนิดนึงเหลือ 12%
อีกนิดนึง ผมต้องทนได้ผมต้องทนได้ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยก็ยิ่งอ่านมากขึ้นอ่านมากขึ้นก็รู้แล้วอ๋อเราทำผิดอะไร
ค่ะ
<laughs> ครับ
เราไม่สร้างเป็น portfolio แน่ใจยังไงก็ไม่ควรจะซื้อตัวเดียวควรกระจายสัก 4-5 ตัว
ค่ะ
ครับ
ในอุตสาหกรรมที่ต่างกันนะครับและควรทยอยซื้อและต้องมีเงินสดสำรองไว้ซ้ำด้วยเพราะอะไรก็ไม่แน่นอนใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ้าวแล้วอย่างนี้พวกสาย VI นี่เขาถัวหรือซื้อซ้ำตอนไหนอะครับถ้าทนขาดทุนได้ถึง50%
จริงๆไอ้คำว่า 50% มันเป็น quote เป็นคำ quote เท่านั้น
ครับเป็น โค้ชเฉยๆว่าต้องอ่าครับ
ใช่แต่ว่า Concept ว่าถ้าซื้อหุ้นมาแล้วมันลงเนี่ย
อืมครับ
สุดท้ายแล้วมันต้องกลับไปดูว่าไอ้หุ้นที่เราซื้อมันดีจริงหรือเปล่า
อ่าครับ
ดีจริงหรือเปล่าอย่างเช่นมันผ่านอุตสาหกรรมแข็งแกร่งหรือไม่
อืมครับ
มันจะเป็นหุ้นที่เป็นการเติบโตต่อไปหรือไม่ผู้บริหารดีหรือไม่รายได้จะเพิ่มกำไรจะเพิ่มหรือไม่ถ้ากลับมาเช็คดูทั้งหมดแล้วก็วัดมูลค่าหุ้นซ้ำอีกทีหนึ่งไอ้สิ่งที่เราเคยคิดตอนเข้าครั้งแรกแล้วติดเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไปถ้าเป็นอย่างนั้นนะเราก็ต้องถัว
ครับ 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 ถ้าลงก็ถัวต่อ
หุ้นลงคือต้องถัว
ครับแล้วอย่างนี้มันจะมีเกณฑ์ในการถัวไหมครับว่าเราจะถัวตรงอีกสักลงไปสัก30%หรืออะไรพวกนี้
ครับก็ ตัวอย่างจริงคือตอนปี 54 เนี่ย
ครับ
มีหุ้นอสังหาตัวหนึ่ง
อ่าครับ
ที่ผมประเมินมูลค่าแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า fair value อยู่ที่ 20 บาท
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าราคาในตลาดอยู่ที่ 22 ถึง 24 แล้วก็เป็นหุ้นที่ดีมากนะครับปรากฏ
ครับ
ค่ะ
ว่าช่วงปลายปี 54 เนี่ย
ครับ
เจอน้ำท่วมใหญ่ แล้วโปรเจกต์เขาเนี่ยอยู่แถวปทุมธานีบางบัวทองบางใหญ่โดนเต็มๆน้ำท่วมมี
อ๋อ โอ้โห ด่านแรกเลยครับ
2 ระดับคือเอวกับอก
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นราคาลงมาเยอะมาก
ครับ
อืม
ทีนี้ ถามว่าพอลงต่ำกว่า 20 ผมดีใจมากว่าได้โอกาสซื้อแล้ว
อืม
ค่ะ
ครั้งที่ 1 ที่เข้าเนี่ยคือ 18 ครั้งที่
ค่ะ
2 ที่เข้าคือ 15 คือทำเหมือนเดิมเลยอย่างที่แมนบอกเลยว่าเอ๊ะอะไรที่ทำให้เลือกที่จะถัวไม่คัด
ครับ อืมครับ
ซึ่งกลับมาดูฮะว่าหุ้นตัวนั้นดีจริงหรือเปล่า
ครับ
อุตสาหกรรมดีไหมรายได้เพิ่มกำไรเพิ่มในอนาคตไหม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เช็คเสร็จปุ๊บชัวร์ มูลค่าที่ควรจะทำได้ในอนาคตไกลๆเนี่ย20 บาทใช่ไหมมันควรจะใช่เพราะฉะนั้นถัวไป
อืม อืม
3 ครั้งครับ
อ๋อครับ 18 15
18 15 11 ปรากฏมันลงไป
อืม
9 บาท
อืม
อืม
คราวนี้เราก็หยุดแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันตีคืนฮะ
<laughs> อ๋อครับ ต้องหยุดดูใหม่
ไม่เกิน 1 ปีฮะ
อืมครับ
ถ้าซื้อจนครบที่เราแบ่งไว้แล้วเนี่ย สุดท้ายเราก็หยุดอยู่เฉยๆ
อ๋อครับ
จะไม่เติมเงินเพิ่มเราจะไม่ถมเพิ่ม
ค่ะ
สมมุติเราตั้งใจไว้100เราซื้อแค่100ต้องจบ
ค่ะ
อืมครับ
เพราะบางทีมันผิดกันได้
แต่หุ้นตัวนั้นต้องดีจริงคือพื้นฐานจะต้องดีจริง
ต้องดีจริง ต้องดีจริงครับ
นะคะแล้วในช่วงที่หุ้นลงมานะคะลงมาที่9บาทนี่แน่นอนว่าถึงแม้ว่าจะซื้อไปแล้วแล้วจบเนี่ยหลายคนก็อาจจะรู้สึกหวั่นไหว
ครับ ครับ ครับ
อืมครับ
พี่นิ้วโป้งเองเป็นอย่างนั้นด้วยเหมือนกันนะคะแล้วมีการบริหารจิตใจไงสำหรับ VI
มีวิธีการแก้ไขอ่า
โอเค
ค่ะ
ครับ
โอเคเป็น good question เลยคุณหมวย
ค่ะ
ครับ
คือถามว่ากลัวไหมถ้ามาบอกว่าโอ้ผมไม่กลัวเลยอันนี้ก็คงจะ เป็นเรื่องที่โกหกที่
ครับ
ราคามันลงขนาดนี้จะไม่กลัวเลยทีนี้ไอตอนที่ซื้อจนครบ budget แล้วเนี่ยแล้วก็ไม่คิดจะเติมเงินเพิ่มเนี่ย
ค่ะ
ระหว่างนั้นมันยังลงต่อได้เนี่ยเราวิธีการแก้กลัวเนี่ย
คือ
คือต้อง scuttlebutt สาย VI เขาเรียกว่าไปเจาะข้อมูลหน้างาน
อืมครับ
คือผมขับรถไปดูเลยนะ
ครับ
ขับรถไปที่ปทุมเพราะว่าตอนนั้น analyst มองว่าทำเลปทุมธานีจะกลายเป็นทำเลร้าง
อืมครับ อืมเพราะไม่
ค่ะ
บ้านทั้งหมดจะไม่มีการโอนใช่มันจะเป็นทำเลร้างทำเลร้างคือปทุม
เขาจะย้ายออกอืมครับอืม ครับ
อืม
คือบางบัวทองคือบางใหญ่ ซึ่งผมไม่เชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
แต่ถ้ามองย้อนกลับไปตอนปี 54 นะ ทุกคนเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้น มันก็สะท้อนมาที่ราคาหุ้นเพราะทุก
อืมใช่ครับจริง
ซึ่งตอนนั้นข่าวร้ายก็จะกระหน่ำกระหน่ำเข้ามาราคาหุ้นก็จะตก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 
คนบอก โอ้โห รุนแรงมาก แรงมากคุณหมวยแล้ว
นิคมต่างๆเนี่ยราคาร่วงเลยครับตอนนั้น
ใช่
ซึ่งเป็นจุดที่นักลงทุนจะขายด้วยนะคะ
ใช่
ใช่แล้ว
จุดนั้น
จุดที่น่าสนใจคือ ตอนที่นักลงทุนขายหนักๆขายมากๆ มันกลายเป็นจุดที่ไม่ควรขายมันควรเป็นจุดซื้อ
อืมครับ
อืม
ซึ่งวิธีการแก้กลัวคือขับรถไปเลยฮะ แล้วก็เปิดประตูแล้วลงไปคุยกับพนักงานขายที่เขานั่งอยู่ที่นั่นนะว่าเอ้ย
ค่ะ
คนจะทิ้งดาวมันเป็นเรื่องจริงไหม
ค่ะ
อืมครับ
ซึ่งผมไม่คิดว่าคนจะทิ้งเงิน 30%ของราคาบ้านกันง่าย
อืม
ๆ
ครับ
ผมไม่เชื่อว่าคนจะย้ายถิ่นฐานจากแถวปทุมบางบัวทองไปอยู่แถวย่านตะวันออกไปอยู่สุวรรณภูมิ
อืม
ค่ะ
ซึ่ง ครอบครัวอยู่คนละทิศคนละทางเงี้ย
ครับ
ซึ่งวิธีการจะตอบเนี่ยเราไม่ใช่เรามโนไปเอง เราต้องไปคุยกับหน้างาน
ค่ะ
สิ่งนี้จะช่วยแก้กลัวได้
ในระดับหนึ่ง
อืมครับ
ครับ
นะคะซึ่งจริงๆแล้วถือว่าเป็น keyword สำคัญเลยนะคะว่าจะประสบความสำเร็จในรูปแบบ
ครับ
VI ได้
ครับ
จะขายในบริเวณจุดที่น่ากลัวที่สุดหรือจะเป็นจุดที่ซื้อ
ครับครับ
ซึ่งจะเป็นจุดวัดใจเลยว่าจะประสบความสำเร็จไหม
จริงๆตรงนี้เป็นจุดแข็งของ
ครับ
VI เลยผมทุกๆครั้งเนี่ยเวลาผมไปผมจะชอบสัมภาษณ์สาย
ค่ะ
VI นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาจะทำให้เรานิ่งขึ้นแล้วก็เย็นลงเหมือนเมื่อเช้านี้ผมก็พยายามเร่งเร่งเครื่องเล่นนู่นปุ๊บพอมาคุยเริ่มละกลับมาสู่ความปลอดภัยละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราๆนี้นะครับ
ครับ
ค่ะเพราะพี่
ก็จะชอบสาย
ครับ
แมนเป็นสายเทคนิค
VI ใช่เขาจะเป็นสาย
ครับ
นะคะ
เทคนิคครับแล้วก็
ค่ะแต่ทีนี้หลุมพรางของ VI ค่ะพี่แมนเมื่อสักครู่พี่นิ้วโป้งก็บอกไปเหมือนกันนะว่าพี่นิ้วโป้งก็เคยเจอหลุมพรางนี้
ครับ
ครับ
นั่นก็คือการคาดการณ์การคำนวณการใช้ตัวอย่างที่เรามีการคาดการณ์เรื่องตัวกำไรอะไรมาคำนวณเป้าของราคาหุ้นที่เหมาะสมแต่ปรากฏว่าบางทีมันพลาดหรือว่ามันไม่เป็นไปอย่างที่คาด
อ่า ครับ
ซึ่งถือว่ามันเป็นสิ่งที่ยากพอสมควรมีคำแนะนำไหมคะสำหรับ
ใช่
VI ที่ตอนนี้เนี่ยแหมอยากจะประสบความสำเร็จนะแต่ไม่รู้ว่าจะคำนวณยังไงดีขนาดหลายๆคนที่เก่งๆยังคำนวณผิดกันเลย
ครับ อืม เริ่มต้นนะครับ
ครับ อ๋อโอเค วิธีวัดมูลค่าหุ้นจริงๆ มันมีหลายวิธี
ค่ะ
ครับ
คือเอาภาพใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ asset base คือดูที่
ค่ะ
asset หรือบางคนเรียก reproduction cost of asset
ครับ
ซึ่งวิธีนี้ปกติผมไม่ค่อยชอบใช้
อืมครับ
วิธีที่ 2 คือ discount cash flow
ค่ะ
ครับ
คือประเมินกระแสเงินสด แล้วก็ discount กลับมาเป็นมูลค่าปัจจุบัน
ครับ
วิธีนี้คนใช้เยอะ
อืม
analyst นักวิเคราะห์ก็ใช้เยอะแต่ด้วยความที่มันมีความซับซ้อนค่อนข้างเยอะปกติผมจะไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมาใส่ assumption เยอะมากนะครับ
อย่างนี้พี่นิโป้งใช้วิธีไหนคะ
ผมใช้วิธีที่ 3 คือ market comparison
คือ เป็นแบบไหนคะ
ครับ
market comparison คือใช้ PE PEG
อืมครับ
อืม
ก็คือค่า PE to growth ratio
อืม
ครับ
แปลว่าถ้าหุ้น PE เอาแบบหลักพื้นฐานง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ตัวหุ้นเนี่ยค่า PE ต้องสมศักดิ์ศรีกับ earning growth
อืม
ยกตัวอย่างเช่น
อืมครับ
ถ้าหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยค่า PE สูง
ครับ
ถึงระดับ 30 เท่าเนี่ยแปลว่า
ค่ะ
earning growth หรืออัตราการเติบโตของกำไรสุทธิ ปีนี้กำไร100ปีหน้าจะต้องกำไร 130 ได้
อืม
ต้องกำไรโตได้
ก็คือต้องโต
ครับ
30%เหมือนกันเท่ากับค่า PE อย่างนี้เหรอคะ
ถูกต้อง ใช่ นี่คือความสมศักดิ์ศรี
มันจะเป็นแบบนี้เสมอไปเหรอคะ
อ่ะหุ้นแต่ละตัวเนี่ยถ้าเป็น growth stock จะมีช่วงที่ดีของมัน
ค่ะ
growth stock จะมีช่วงที่ดีอยู่สัก3 ปี 5 ปีสุดแท้แต่นะครับ
อืมครับ
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเป็นธุรกิจบางชนิด อย่างเช่น สื่อสารบางตัวนะครับอย่างที่เพิ่งประกาศงบไปอย่างเงี้ยก็จะมีสื่อสารบางตัวที่กำไรโตเป็นหลักเกิน
ค่ะ
50%ก็มีหรือว่าอย่างธุรกิจโรงพยาบาลอย่างเงี้ยซึ่งมีโมเดลการเติบโตทั้งการเปิดสาขาทั้ง
ครับ
M&A
ครับ
นะครับไปซื้อกิจการ พวกนั้นก็โตระดับนั้นได้เหมือนกัน
อืม
นะครับ ซึ่ง
อืม
พวกนั้นเนี่ยมันถูก classify เข้าไปในจัดกลุ่มเข้าไปในกลุ่มที่เรียกว่า growth stock
ค่ะ
หน้าที่ของนักลงทุนในสาย ดู fundamental เนี่ยคือจะต้องในพอร์ตเนี่ยต้องมี
ค่ะ
growth stock อยู่ในพอร์ต
อืมครับ
และอยู่ร่วมกับหุ้นตัวนั้นในช่วงที่มัน growth
อืม
ซึ่งช่วง growth ของมันอาจจะ 3 ปี 5 ปี หรือบางตัวอาจจะได้ถึง 8 ปีอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
เราต้องอยู่กับเขาให้ได้ตลอด
ครับ
ค่ะ
แล้วมีจุดขายตรงไหนครับในส่วนของสาย VI ครับ
จุดขายเนี่ย ผมจะขายหุ้นด้วย 3 กรณี
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะข้อ
อืม
1 คือถ้าซื้อซื้อที่ under value ก็คือต่ำกว่ามูลค่าใช่ไหมขายคือขายที่
อืมครับ ครับ
over value
ครับอ๋อ
อืม
ก็คือหุ้นมันเกินมูลค่า
อ่าครับ
ถามว่า over value ดูยังไง ก็คือมาวัดมูลค่านั่นแหละ
ค่ะ
เราจะได้
ครับ
fair value ตัวหนึ่ง
ครับ
มันจะมีราคาอยู่จุดหนึ่งที่มันทะลุ fair value ไปไกลจนเราไม่สบายใจที่จะถือ
อืมครับ
จุดซึ่งไอ้คำว่าไม่สบายใจที่จะถือเนี่ยแต่ละคนมีไม่เหมือนกัน
ค่ะ
บางคนสามารถปล่อยให้มันขึ้นไปได้เยอะมาก
ครับพี่
จึงจะไม่สบายใจ บางคนเกินนิดนึงก็ขายแล้ว อันนี้แล้วแต่แต่คอนเซ
ครับ
ค่ะ
ปต์คือ over value ขาย
อืมครับ
2 คือ ดูพื้นฐานผิด
อืมครับ
หรือพื้นฐานเปลี่ยน
ค่ะ
สามคือเจอหุ้นตัวใหม่ที่มี upside growth สูงกว่า ก็ขายตัวเก่าแล้วก็ซื้อตัวใหม่
อืม
หลักๆก็มี
อืมครับ
3 ตัวนี้
แล้วเวลาพี่เข้าซื้อเนี่ยพี่ VI เนี่ยจะมีการเข้าซื้อ2แบบนะครับก็คือเขาจะรอให้มัน
ค่ะ
under value แล้วก็หรืออีก
ครับ
ค่ะ
แบบหนึ่งก็คือเขาดูการเติบโตดู
ครับ
อืม
growth ของพี่ พี่นิโป้งนี่ดูจากตรงไหนครับ
ครับ
ค่ะ
จริงๆ ในพอร์ตเนี่ยผมมีทั้งตัวที่เป็นธีม under value แล้วก็เป็นตัวที่เป็นธีม growth คือมีทั้งคู่
อ่าครับ ครับ
นะครับ จะมีทั้งคู่เหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยที่แมนบอกว่า ดูที่ growth เนี่ย
ครับ
ซึ่งถ้าสมมุติว่าหุ้นตัวนั้นมันมี growth จริงๆนะ
ครับ
ในที่สุดเวลาคำนวณกลับมาเนี่ยคำตอบของมันคือมัน under value เพราะราคาของมันกำลังเทรดอยู่ที่ราคาต่ำกว่าศักยภาพ
อืม ครับ
growth ในอนาคตของมันจริงๆ
ครับ
มันก็สามารถเรียกได้ว่ามัน under value อยู่
อืมครับที่ถามไม่ใช่อะไรหรอกผมอยาก
ค่ะ
ครับ
จะลองค่อยตอนเนี้ยค่อยๆลองกลับมาใช้วิถี
ค่ะ
VI ดูบ้างกับหุ้นบางตัวอะไรเงี้ย
อ๋อ
ลองปรับเปลี่ยนสไตล์ดูใช่ไหมคะ
ก็เลยแบบเอ๊ะพี่นิโป้งมีวิธีดูยังไงอะไรเงี้ยครับเน้นแบบไหนมากกว่ากันชอบแบบเล่นกับ
ครับครับ
growth หรือว่าดูเรื่องของ under value แต่ดูถ้า
อ๋อ
เรื่อง under value จะดูง่ายกว่า หรือเปล่าใช่ไหมครับ
ครับ คืออย่างนี้คือกระบวนการการเลือกหุ้นนะ
ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยเนื่องจากหุ้นในตลาดมันมี 580 590 ตัว
ครับใช่ครับ
ผมจะมานั่งวัดมูลค่าทีละ 500 กว่าตัวเนี่ยไม่ได้
อืมครับ
อันดับแรกคือผมต้องมีโพยหุ้น
อืมครับ
โพยหุ้นคือ watch list
อืม
watch list จะสร้างได้เนี่ยต้องผ่าน
ค่ะ
4 กระบวนการ
ครับ
ขั้นที่ 1 คือหุ้นตัวนั้นต้องมี mega trend สนับสนุน
หนึ่ง
อ๋อ
อย่างเช่น
megatrend สนับสนุน
โอเคไม่ ครับ
mega trend สนับสนุน
เป็นเทรนด์ที่กำลังมา
ใช่อย่างเช่น
ครับ
เช่น
อินเทอร์เน็ต
อืม
everywhere อย่างเงี้ยทุกคนนั่งรถไฟฟ้ามาเนี่ยทุกคนก้มหน้าใช้อินเทอร์เน็ต
อืม ก้มหน้าหมดอืม
และอย่างตอน
สิ่ง
ครับ
นี้
นี้จะใช้มากขึ้นใช้
ค่ะ
ครับ
ต่อไปใช้เรื่อยๆ
ครับ
พี่นพงษ์มองอุตสาหกรรมไหนเป็น megatrend บ้างคะ
ผมเชื่อเรื่องโรงพยาบาล
หนึ่งโรงพยาบาล
อืม
ผมเชื่อเรื่องประกันชีวิต
ประกันชีวิตสอง
อืมครับ
ผมเชื่อเรื่องสื่อสารบางตัว
สื่อสาร
อืมครับ
ครับ
นะคะ
หลักๆจะเป็นกลุ่มพวกนี้ อสังหาก็ยังใช้ได้
ประมาณ ค่ะ
นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นเทรนด์เหมือนกัน เพราะว่าเป็นเทรนด์
ครับ
urbanization นี่คือ mega trend สนับสนุน
ครับ
ข้อแรกนะคะมี
ครับ
ครับ
สี่ข้อค่ะ
ครับสองคือตัวอยู่ใน industry ที่แข็งแกร่ง
ยังไงคะ
อยู่ในอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่ง อุตสาหกรรมที่แข็งแกร่งคือ อย่างเช่น อุตสาหกรรมนั้นต้องไม่แข่งขันกันจนเลือดสาด
อืมครับ
ดั้มราคาแข่งกัน
ต้องไม่ตัดราคาจนเลือดสาด อย่างคุณหมวยไปโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย เคยเห็นโรงพยาบาลเอกชนลดค่ารักษาไหม
อุ้ยบางโรงพยาบาลก็แพงเอาแพงเอา
อืมไม่เคยมีแต่ขึ้น
เดี๋ยว
นะคะ
นะครับ
นี้เป็นหวัดนี่แทบจะ2,000แล้วใช่ไหมครับเป็น
อืมครับ
ค่ะ
หวัดนี่
อืม
ใช่ไหมในขณะเดียวกันถ้าลองเทียบอีกอุตสาหกรรมหนึ่งอย่างอุตสาหกรรมธุรกิจการบินอย่างเงี้ย
เออ อ่าใช่
ค่ะ
ตัดราคาค่าตั๋วไหมตัดนะ
อ่า อ๋อครับ
ค่ะ
ราคาค่าตั๋วตัดนะ แข่งกันสู้กันไหมสู้กันนะ
บางทีไม่คิดค่าตั๋วด้วยนะคะ
อ่าครับก็เลยจะถามกับกลุ่มอสังหาพอดีคราวนี้ก็เลยรู้เลยอ๋อก็เขายังราคาขึ้นอยู่เรื่อยๆ
ราคาขึ้น
อสังหาล่ะคะเป็นยังไงคะ
ครับ
อสังหาริมทรัพย์ก็ไม่ได้ตัดราคากัน
ค่ะ
อืม
ราคาคอนโดมิเนียมต่อตารางเมตรขึ้นมาเป็น100%ในรอบ 5 ปีที่ผ่านมานะฮะ
ค่ะ
ครับตายแล้ว
เพราะฉะนั้นข้อ2เนี่ยคืออุตสาหกรรมที่แข็งแกร่ง
ที่แข็งแกร่งนะคะตอนนี้เราเริ่มเห็นภาพนะอุตสาหกรรมไหนแข็งแกร่งอุตสาหกรรม
ครับอืมครับ อืม
ครับ
ไหนมีความเสี่ยงในด้าน
ครับ อืมครับ
ครับ
ของความแข็งแกร่ง
ครับ
ค่ะ
และอยู่ในเทรนด์นะครับ
ใช่ แล้วก็
ข้อสาม
ข้อ 3 คือวิเคราะห์เชิง qualitative หรือวิเคราะห์เชิงคุณภาพ
ครับ
ต้องดูอะไรบ้างคะ
เชิงคุณภาพเชิงคุณภาพก็จะดู 1 คือหุ้นที่เราซื้อเนี่ยต้องมี growth story สนับสนุน growth story คือมีแผนการเติบโต
อืม
อย่างเช่น
ค่ะ
ถ้าเราเลือกโรงพยาบาลเอกชน
ค่ะ
โรงพยาบาลเอกชนจะต้องมีแผนการเติบโตว่าจะขยายสาขาไปที่นี่
อืมครับ
จะมีการ M&A ซื้อกิจการที่นั่น
ค่ะ
จะเปิดโรงพยาบาลเพื่อรองรับ
อ๋อ
aging society โดยเฉพาะ
อืม
เพื่อรับ
ค่ะ
ครับ
ลูกค้าระดับอายุ 60 ปี up อย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้คือ growth story
ครับ อืม
ซึ่งต้องหาให้เจอในหุ้นตัวนั้นๆค่ะ
ซึ่งถูกต้องหุ้นที่เข้ามาใน watch list เราต้องอธิบายได้ว่าเราเลือกเพราะอะไร
ค่ะ
อะไรคือ growth story ของมัน
เล่นกับข่าวอย่างนี้มันไม่ใช่การเก็งกำไรเหรอครับพี่
อันนี้ไม่ใช่ข่าวไอ้
ค่ะ
อืมครับ
นี่คือแผนการเติบโต
เราต้องไปฟังวิสัยทัศน์ของผู้
ค่ะ
ถูกต้อง
บริหารอ๋อครับ
ถูกต้อง ถ้าสมมติว่าอย่างสาย fundamental เนี่ย จะต้องอ่าน 56-1 ไปฟัง opportunity day
อ่าครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
ครับ
ซึ่งผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนเนี่ยเขาจะบอกแผนว่าอีก 3 ปี 5 ปี เราจะมีกี่สาขา
อ๋อครับ
เราจะขยายยังไง ซึ่งนี่คือ
ค่ะ
real business
ค่ะ
ซึ่ง
นี่คือกิจการ
80%ในตลาดไม่ดูครับ <laughs> เรื่องเนี้ยจริงๆอืม
อืมค่ะ แล้วนักลงทุนจะแยกได้ไงคะว่าอันนี้คืออนาคตที่เติบโตของหุ้นหรือว่าเป็นเพียงแค่การขายฝัน
ครับ โอ้ ถ้าสมมติคือหุ้นแต่ละตัวนะฮะเขาจะมีข้อมูลแล้วก็ track ย้อนหลังอยู่ในตลาดหลักทรัพย์อยู่แล้ว ซึ่งถ้าสมมติเราตามไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เราจะรู้เราจะพอทราบว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยที่เขาทำตามสัญญา หรือตัวไหนที่จะขายฝัน
อ๋ออย่างนี้ต้องดูผู้บริหารด้วยหรือเปล่าคะ
อืมครับอ๋อครับ อืม
ต้องดูครับเพราะว่าเวลาวิเคราะห์เชิงคุณภาพ qualitative เนี่ยดู
ค่ะ
4 อย่าง 1 คือดู
ค่ะ
growth story
หนึ่ง growth
ครับ
ที่อธิบายไปแล้วว่า
story ค่ะ
มีแผนการเติบโตเป็นยังไง 2 คือดู demand trend
อืม
demand trend คือแนวโน้มความต้องการสินค้าและบริการ
ครับ
อืม
อ่ะสมมติอธิบายโรงพยาบาลต่อ โรงพยาบาลคนจะต้องการน้อยลงไหม
ครับ
อย่างเงี้ย
อ่าใช่
สามคือเขาเรียกว่า DCA Durable Competitive Advantage
อืม
ครับ
ก็คือตัวความได้เปรียบในการแข่งขันอย่างยั่งยืน
แข่งขันค่ะ
นะครับซึ่งเขาจะต้องมีแบรนด์
อืมครับ
มี image ที่ดี มีอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยนะครับ
หรือว่ามีต้นทุนที่ต่ำกว่าเพื่อนหรืออะไร
ครับ
หรือเป็น market
ก็ตามแบบนี้
มีจุดแข็งอ่ะ
leadership
ค่ะ
ครับอืมครับ
มีเครือข่ายค้าปลีกที่ใหญ่อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่คือเป็นจุดแข็งของเขา
ครับ
และข้อ 4 สุดท้ายคืออย่างที่คุณหมวยบอกดูผู้บริหาร
ค่ะ อ
อืม
ื
ผู้บริหารทำตามสัญญามาตลอดไหม
ม ดูว่าหล่อไหมสวยไหม
อืม
อ๋อไม่ใช่
ผมนึกว่าจะดูเงินปันผล
ไม่
ไม่ใช่
ค่ะ
คือผลตอบแทนของหุ้นเนี่ยมันมีทั้ง capital gain yield แล้วก็ dividend yield
อ่าครับ
ค่ะ
dividend yield คือเงินปันผลอย่างที่แมนบอก
ครับ
อีกตัวคือ capital gain
ครับ
ซึ่งถ้าหุ้นตัวไหนที่ไม่จ่าย dividend yield ออกมาเป็นเงินปันผล
ครับ ครับ
เขาสามารถเก็บกำไรสะสมเอาไว้เพื่อไปสร้างการเติบโต
อ่าฮะครับ อืมอืมอืม
แล้วก็ออกมาในรูปของ capital gain ได้
อืมครับ
แม้กระทั่งอย่างหุ้นของ Berkshire Hathaway Warren Buffett
ครับครับ
ไม่เคยจ่ายปันผลเลย
อ๋อครับ
อืม
ล่าสุดสัปดาห์ที่แล้วหุ้น Berkshire Hathaway BRK Class A เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ทะลุ 200,000 ดอลลาร์
อืมครับ
อืม
หุ้นตัวละ6ล้าน4คุณหมวย
ค่ะ
อืมครับ
แพงมากเลยนะคะ
นี่คือ qualitative ดู 4 อย่างนะ
ค่ะ
อืมครับ
ครับ
แล้ว
พอดูครบ 4 อย่างแบบนี้ปุ๊บเนี่ย
ก็จะเป็นการวิเคราะห์เชิงคุณภาพ
ก็ กลับไปดูที่ แล้วก็วิเคราะห์ mega trend industry
ไม่ว่าเทรนหนึ่ง industry
ครับ
สองคุณภาพแล้วก็
คุณภาพ ข้อสุดท้าย
ปริมาณ วิเคราะห์เชิงปริมาณคือ quantitative คือเปิดงบการเงิน
ค่ะมีอะไรบ้างคะที่ต้องดู
ครับ
งบการเงินก็งบกำไรขาดทุน งบดุล งบกระแสเงินสด
อืมครับอืม
ซึ่ง ตอนที่เราผ่าน 3 ข้อนี้เราต้องได้โพยหุ้นมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โพยหุ้นมาแล้วว่าเรามีหุ้นที่มันผ่าน 3 ข้อที่ผ่านมาว่าผ่าน megatrend อยู่ในอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่ง
ค่ะ
แล้วก็ปัจจัยเชิงคุณภาพดี
ครับ
เราควรจะได้ รายชื่อหุ้นใน watch list ประมาณ 15 ตัว
อืม
ค่ะ
เพื่อเอา 15 ตัวนี้ไปนั่งโหลดงบการเงินแล้วแบบ 56-1
อืมครับ
ด่านสุดท้ายแล้ว
อืมครับ
ใช่เพราะ
ว่าจะเหลือกี่ผู้เข้าสมัครการแข่งขันในครั้ง
ตอนแรกนึกว่าจะกลับมาเปิดกราฟผมจบเลยนะที่พูดมาทั้งหมดเราจะเอามาเปิดกราฟอีกทีนึงจบเลย
เอาไหม
อาจจะเปิดกราฟในตอนจังหวะการเข้าซื้อก็ได้นะคะพี่
สาย VI จบเลยอ่าครับ
เอาไม่
แมน
อืมครับ
ดูกราฟไม่เป็นเลย
ค่ะ
อืมกำลังจะถามพอดีเลยครับ
แล้วตอนสุดท้ายนี่ดูอะไรบ้างคะ
ก็ดูงบการเงินอย่างเช่น
ค่ะเช่น
งบกำไรขาดทุนเนี่ยเป็นงบที่ผมดูทุกบรรทัด
ครับ
เพราะว่าสำคัญที่สุดของมันคือ top line top line คือ revenue คือที่มาของรายได้
อืม
ค่ะ
กับ bottom line คือกำไรสุทธิ
ครับ ครับ
กำไรสุทธิไป drive ค่า PE ที่เราโชว์เป็นความถูกแพง
อืม ครับ
และเราดูระหว่างทางจาก top line คือรายได้
มีอะไรผิดสังเกตไหม
ใช่ว่ามันเป็นยังไงอะไรเป็นที่มาของรายได้ และอะไรที่ทำให้กำไรสุทธิ bottom line เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ครับ
แล้วก็งบดุลนี่ก็คือเป็นงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับ
ครับ
อืม
ข้างในมันก็จะมี asset ซึ่งหุ้นแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมี asset ที่ต้องดูไม่เหมือนกันอันนี้เล่าเดี๋ยวจะยาว
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับและ 3 คืองบกระแสเงินสด
ครับ
ความน่าสนใจของงบกระแสเงินสดคือมันมีเงินสดสุทธิจากกิจกรรมดำเนินงาน ลงทุน แล้วก็จัดหาเงิน
ค่ะ
อืมครับ
แต่ความเจ๋งของมันคือมันสามารถดูว่าหุ้นตัวนี้อยู่ใน phase invest คือกำลัง phase ลงทุนหรือเปล่า
ลงทุน
เพราะมันมี part หนึ่งคือตัวเลขของกระแสเงินสดจากกิจกรรมลงทุน
ครับ
กับอีกตัวเลขหนึ่งคือค่าเสื่อม
อืม
ค่าเสื่อมราคาเนี่ยจะอยู่ในกระแสเงินสดสุทธิจากกิจกรรมดำเนินงาน
อืมครับ
ถ้าธุรกิจนั้นเนี่ยเงินลงทุนเยอะมากๆ เยอะกว่าค่าเสื่อมแปลว่ากำลังลงทุนอยู่
ครับ ครับ
แต่ถ้าสมมติธุรกิจนั้นเงินลงทุนเริ่มน้อยลง ค่าเสื่อมเยอะ เยอะกว่าเงินลงทุนด้วยซ้ำแปลว่าเขากำลัง
อืม
เปลี่ยนผ่าน
อืม
จากช่วงลงทุนมาเป็นช่วงเก็บเกี่ยว
อืมแล้วไหนดีกว่ากันคะ
อืม
ช่วงเก็บเกี่ยวกำไรจะเยอะครับ เพราะค่าเสื่อม เพราะเงินลงทุนจะน้อยลง ลองนึกถึง
ค่ะค่าเสื่อมจะมากมากหน่อยใช่ไหมคะ
อืมครับ
เหมือนกับเราสร้าง CAPEX สร้างสนามบินอย่างเงี้ยสมมุตินะ
อืมครับ
อืมอืม
สร้างเสร็จปุ๊บมันสร้างครั้งเดียวแล้วจบไหม
ค่ะ
ครับ
สร้างครั้งเดียวเสร็จปุ๊บเราก็รับลูกค้ารับเครื่องบินรับอะไรต่างๆได้
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
พอสร้างเสร็จปุ๊บตัดค่าเสื่อมตัดค่าเสื่อมมันจะมีช่วงที่ค่าเสื่อมลดลง
ค่ะ
พอค่าเสื่อมลดลงกำไรจะเพิ่มขึ้น
ครับ อืมอ๋อ
ก็คือดูงบประมาณนี้มันจะสามารถบอกได้ว่าหุ้นกำลังจะย้ายจากช่วงลงทุนมาช่วงเก็บเกี่ยว
ซึ่งต้องดูอัตราการเติบโตของกำไรต่อเนื่องด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
จะต้องดูแบบไหนคะพี่นิ้วโป้งดูมันต้องกี่เปอร์เซ็นต์ต้องโตกี่เท่าต้องอะไรยังไงสำหรับกำไร
ครับ หุ้นเติบโตเราต้องการ อัตราการเติบโตของกำไรขั้นต่ำคือ
ค่ะ
ครับ
12% คล้ายๆกับถ้าเป็นพนักงานกินเงินเดือนหรือเป็นข้าราชการก็เหมือนกันได้ปีละ2ขั้นน่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ได้ขึ้นเงินเดือนปีละ12ถึง20%อะไรอย่างเงี้
อืม อ่าครับ
อ๋อ
ยนี่ก็คือกำไรสุทธิโตปีละ12ถึง20%อันนี้คือหุ้น
ค่ะ
ครับ
เติบโตละ
ค่ะ
อืมครับ
ครับ
อ๋อนี่ถือว่าได้แนวคิดดีๆเลย
ครับ
แล้วก็
นะคะ
จบ4ขั้นนี้ก็ไปวัดมูลค่าแล้วก็ไปกดซื้อกดขายละ
ครับ
ค่ะวัดมูลค่าก็เลือกวิธ
ครับ เป็นขั้นสุดท้ายละ
อืมครับ
ีที่เราต้องการ
ที่เล่าให้ฟังใช่
ครับ
นะคะ
ที่ถนัดครับ
จังหวะที่เหลือนี่ไม่ต้องอะไรแล้วก็พอเราเลือกได้ก็ซื้อเลยไม่มีละเอียดกว่านั้นละ
แล้วก็
ไม่มีละเอียดกว่านั้นแล้วเพราะว่า
ไม่มีแล้ว
ถ้าเป็น
ถ้าเราวัดมูลค่าเสร็จปุ๊บสมมติวัดมูลค่าออกมาได้ 20 บาทอย่างที่เล่า
ค่ะ อืม
ครับ
ให้ฟัง
ครับ
หุ้นอยู่ในกระดาน 22 จนมาวันหนึ่งมันลงมาเหลือ 18 แปลว่ามันอยู่ในโซน under value แล้ว
อืม
ค่ะ
เป็นโซนเริ่มซื้อได้แล้วก็เริ่มทยอยซื้อครั้งที่
อืม
1ถ้าลงอีกก็ซื้อครั้งที่
อืม
2 ลงอีกก็ซื้อครั้งที่
ค่ะ
ใจของสาย
3
VI นี่เขาจริงๆเลยนะ
ค่ะอาจจะเป็น
สายเทคนิคทำไม่ได้สายเทคนิคจะแบบมันจะต้องแบบเฉียดเส้นแล้วจะซื้อตรงเนี้ยแล้วเพื่อจะเด้งขึ้น
ค่ะ
อ๋อ
โอ้โหยากมาก
ก็ต้องหาสไตล์ให้เหมาะสมนะพี่แมนว่าจะเราจะสายเทคนิคหรือจะสาย
ครับ
VI หรือจะสายลูกผสมนะคะ
อืมครับ
สุดท้ายทิ้งท้ายช่วงนี้ค่ะพี่นิ้วโป้งอยาก
ครับ
ครับ
จะให้พี่นิ้วโป้งแนะนำนักลงทุนที่อยากจะเดินบนถนนของนักลงทุนแบบเน้นคุณค่าหรือว่าแบบ VI นะคะว่าจะต้องเรียนรู้อะไรบ้างคะ
ครับ ครับก็ คือรูปแบบการลงทุนที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มีมันมีแต่วิธีการลงทุนที่เข้ากับจังหวะชีวิตและก็ถูกจริตนะครับซึ่งไอตัวที่อันดับแรกเนี่ยนักลงทุนจะต้อง
ค่ะ
ค้นหาตัวเองให้เจอแล้วก็ถ้าสมมตินักลงทุนค้นหาตัวเองเจอแล้วว่าเฮ้ยเราชอบลงทุนกับวิธีการลงทุนที่ยึดโยงกับตัวธุรกิจซึ่งมันจะเป็น
ค่ะ
fundamental มันคือสาย VI แนวคิดก็คือจะต้องอ่านหนังสือเยอะๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
เริ่มลองผิดลองถูกกับตลาดเริ่มจากเงินน้อยๆนะครับแล้วก็อ่านให้มากอ่าน 56-1
อืมครับ
ค่ะ
อ่านงบการเงินไปฟัง
ครับ
Opportunity Day นะครับเริ่มจากตรงนี้ก่อนความรู้สำคัญกว่าตัวเงินนะครับช่วงแรกครับ
ครับ อืม
ค่ะ
อืมครับ
ครับผม
ถือว่าได้ไอเดียดีๆนะคะจากพี่นิ้วโป้งสำหรับการลงทุนแบบ
ได้ดิครับ
VI นะคะยังไงก็ตามค่ะก็ต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้กันต่อไปที่สำคัญต้องแสวงหาความรู้เพิ่มเติมด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนิ้วโป้งมากๆค่ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับคุณหมวยครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับแมนครับ
พี่แมนคะหมดเวลาซะแล้วนะคะสำหรับ
ครับ ครับ
Stop Loss ในสัปดาห์นี้นะคะงั้นช่วงนี้เรา3คนและทีมงานลากันไปเลยพร้อมๆกันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ